ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ เก้า มกราคมนะครับ เมื่อวานสามฮานอยฮานอยพิเศษเด่นไม่มานะครับฮานอยปกติเด่นมาเจาะไม่มา ฮานอย วี ไอ พี เด่นเด้งบนล่างนะครับเจาะไม่มาเมื่อวานนี้ขาลูดพอจะกลุ้มกลิ่มนะครับแต่ถ้าขาเจาะต้องขออภัยนะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอยพิเศษออก แปด สอง เจ็ด สอง เก้า ครับ แปด สอง เจ็ด สอง เก้า วันนี้ถ้าใครสังเกตนะครับถ้าใครลองฟังสามคลิป มีแต่เก้าครับเหมือนล่าเก้าวันนี้ครับลองมาล่าเก้า สามฮานอยนะครับเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษก่อนละกัน ท่านใดชอบเลขที่ผมจะวางตามครับถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับและถ้ามีโฆษณาในแต่ละคลิปครับรบกวนดูให้ผมด้วยครับ เลขสุดเก้าครับผม หกหางที่ชอบก็จะมีศูนย์เก้าครับ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า แปดเก้าครับ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า แปดเก้า หนึ่งเจ็ด แปดเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดครับผมมัดศูนย์เข้าไปครับ ก็สามตัวที่ได้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด ครับ สำหรับฮานอยพิเศษ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีลุ้นผลกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม